สวัสดีครับพ่อเกม Rokurokubi ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเกมนี้มันแปลว่าอะไรกันแน่ แต่เท่าที่ค้นมาเพิ่มเติมนะมันจะพูดถึงกุ๊กกูหญิงสาวคอยาวอะไรทำนองนั้นนะฮะซึ่งผมเองก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะฮะมีเพื่อนผมมันหลังไมค์มานะฮะว่าเฮ้ยลองเล่นดูหน่อย เราจะรอช้าอยู่ใหญ่จัดไปนะฮะ รู้แต่ว่ามันเป็นเกมแนวแบบว่า สยองขวัญอินดี้ รู้แค่นี้เลย เขาไม่ได้เลือกที่อยู่ที่นั่นเขาแค่อยู่ในรายชื่อที่เป็นผู้ที่ถูกกักขังเอาไว้อีกแค่ภารกิจเดียวก่อนที่เขาจะได้กลับบ้านปีกตะวันตกถูกปิดมานานหลายปีแล้วคนส่วนใหญ่ลืมเรื่องนี้ไปแล้วแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเมื่อเรนทาคาฮาชิก้าวผ่านประตูบานนั้นแสงสว่างด้านหลังเขาก็เริ่มค่อยๆหลีลงความเงียบเริ่มปกคลุมคนที่คุ้นๆจ้องเขากลับมาไอโกะฮานาบิระเรื่องราวของเธอไม่เคยสิ้นสุดและตอนนี้มันกำลังรอที่จะจัดการเขาปะโถเคยอ่านแล้วไม่ได้รู้สึกดีเลยฮะมาลองดูกันครับ เริ่ม act หนึ่งกัน มีกี่ act วะเนี่ยเกมนี้ ลองดูอีกทีเจ็บนี้ไม่ถึงตาย RRI <laughs> พี่โป่งได้กล่าวเอาไว้ บรรยากาศนำพาไปสู่ อ๋อเสียงเลิกเรียน act ที่1 Beneath the Record เบื้องลึกบันทึกลับ เราอยู่ในห้องเรียนนะเนี่ยลองเช็คปุ่มโอ้โหเมาส์ sensitive มากฮะขอปรับแป๊บหนึ่งครับโอเคดีขึ้นนิดนึง โอ้เดินแล้วหัวสั่นด้วย ห้องเรียนเราหลับอยู่ในห้องเรียนอีกแล้ว วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้
あれ、チャイム。
ฮะเสียงระฆัง
寝た気がしねえ。最悪だ。
หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยแย่จริง โอ้4 ทุ่มกว่าแล้ว เฮ้ยโอ้นึกว่าโคนัน <laughs> โอเค ตู้แดงไม่มีอะไรนะ เหมือนจะไม่มีประเด็นให้กุญแจ กด E เพื่อทำการ interact นะฮะ interactive โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมกระเป๋าเป้ใครวะ หาไปเราเองโอเคเฟี้ยวเงาะฟองเงี้ยว วิ่งไม่ได้ไม่มีปุ่มวิ่ง มีไหมไม่มี ไม่มีปุ่มวิ่งฮะเดินได้อย่างเดียว เอาละ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เนาะ ออก ประตูเปิดเราได้กุญแจมา
お、
โอ้เหี้ยตกใจ
あなたがいた。
อยู่นี่เอง
私ずっとあなたを探していたの。ハロー校長があなたに会いたがっている。
ตามหาเธอจนทั่วเลย ตอนนี้อาจารย์ใหญ่แฮโร่ต้องการพบเธอ
今すぐにでも。
เดี๋ยวนี้เลย
彼は理由を言わなかった。でも彼は幸せそうには聞こえなかった。
เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเรื่องอะไร แต่เสียงเขาดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่
彼が他の誰かを送る前に、
คุณต้องรีบไปหาเขาก่อนที่เขาจะส่งคนอื่นเข้าไปแทน
行った方がいいかもしれませんよ。あまり困っていないことを願っています。
ฉันหวังว่าคุณจะไม่ได้งานเข้ามากนักนะ เดี๋ยวก็รู้ฮะเปิดมาแบบนี้แปลกๆฮะ ต้องไปไหนล่ะ โอ้บรรยากาศล็อกเกอร์รัวๆอย่างนี้แม่ง Silent Hill Short Message ชัดๆประตูนี้เปิดไม่ได้ ใช่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ ล็อกเกอร์รัวๆแบบเนี้ย รัวแล้วหลอนประตูก็เปิดไม่ได้ ยังไงกันวะเนี่ย ผมควรจะเดินอย่างน้อยมีคนใช่ไหม ผมควรจะเดินเฉียวๆล็อกเกอร์ไว้ก่อน ประตูเอาไม่ได้สักอันเลยโว้ย อย่างน้อยๆเราสบายใจว่า เราไม่ได้ตัวคนเดียวเหมือน โคม่าลิคัก
きっと俺なしじゃ校長の一日も始まらないんだろうな。
หวังว่าอาจารย์ใหญ่คงจะไม่เริ่มงานไปโดยไม่มีเรานะ อารมณ์เหมือนเราเองก็อยากได้งานนี้เหรอ แต่จะหาอาจารย์ใหญ่อยู่ไหนวะเนี่ยประตูแม่งล็อกทุกบานปะโท แต่วิ่งก็ไม่ได้ฮะเดินได้ speed เดียว โยมิฮิล High School ฮะหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดเลยว่ะ เราไปซ้ายก่อน ซ้ายไม่ได้เราค่อยไปขวา นี่ล่ะ อ้าวนี่เข้าได้อะมา อ๋อเจอโดยบังเอิญงงๆ มีอะไรให้เก็บไหมฮะ ปิดประตูให้ด้วยผมเป็นคนสุภาพ
花びら愛子。
ฮานาบิระไอโกะ
彼女まで行方不明に？
ขนาดเธอยังหายตัวไปเลยว่ะ แล้วเราล่ะ <laughs> แล้วเราล่ะ
ああ、
อยู่นี่เอง
あなたがそこにいる。私が探していた小さなトラブルメーカーですね。さて、
ตอนนี้ผมกำลังงานเข้านิดหน่อย แล้วก็อยากให้รู้
西翼の倉庫から必要なものがあるんです。
บางอย่างที่ผมต้องการเนี่ยมันอยู่ทางปีกตะวันตกเป็นห้องเก็บของ
ギシギシ音を立てたりうめいたりするやつですよ。
คุณก็รู้ใช่ไหมว่าที่นั่นน่ะเขามักจะลือกันว่ามันมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้น
罰にはぴったりだと思いませんか？
การถูกสั่งไปที่นั่นน่ะมันเหมือนการถูกลงโทษจริงไหม
幽霊が出る。
อาจจะหลอนบ้าง
もしかしたら。
ก็เป็นไปได้ผมต้องการเอกสาร
でも、私は
ที่มีเขียนว่า
B13 と書かれたファイルが必要なんだ。
B13 เนื่องจากว่าคุณมักจะแหกกฎอยู่บ่อยๆการส่งคุณไปเนี่ย
ルールを破る才能を見せてくれた君には、少し余分な仕事をしてもらうのが公平だ。
ก็ถือว่าแฟร์กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
さあ、行きなさい。
ฉะนั้นไปซะ
それを私に持ってきて。
เอาสิ่งนั้นมาให้ผม
急いでね、
แล้วอย่าปล่อยพวกเรา
あの中にいる
รอนานล่ะ
もののいくつかは待たされるのが好きじゃないから。
อ๋อแล้วก็
それと、ぜひ無事に戻ってきてください。
กลับมาแบบเป็นๆนะ
他の失踪について学校委員会に説明しなければならないのは嫌です。
ผมขี้เกียจจะอธิบายกับผู้บริหารคนอื่นๆในโรงเรียนแล้วล่ะ เบื่อโคตรๆเอาแล้วนี่
ここ、私の机の上にある鍵を取ってください。
กุญแจอยู่บนโต๊ะผมนี่แหละ โอเค ผมเข้าใจแล้วเราต้องไปเอาของให้มันฮะเพราะว่าเราแบบเป็นนักเรียนที่ทำผิดกฎ ก็เลยใช้เรา ประเด็นคือทุกคนที่ไปเนี่ยก็เป็นนักเรียนที่ทำผิดกฎเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ไม่มีใครได้กลับมาเลยสบายใจชิบเหง โอเค ความหลอนคืออะไรรู้ไหมฮะ
こんなもんで答えが出るなら、
ถ้าสิ่งนี้เป็นคำตอบแล้วก็คำถามมันคงจะยาวนานมาก
とっくに終わってるさ。どっちかっていうと、
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
これは始まりの合図だろうな。
เหมือนได้ยินเสียงสัญญาณสั่งให้เราวิ่งยังไงอย่างนั้นนะ เอาหน้าไปเถอะเราไม่มีทางเลือกคือเราทำผิดไง อารมณ์แบบทำดีไถ่โทษ ฮะเสียงใครร้องไห้กระซิบกระซาบ อันนี้เปิดได้ อ๋อทำไมชีไปนั่ง ทางแข้งทางขาอยู่งั้นละฮะ เอาเข้าไปดูชีหน่อย ห้ามเข้า เอ้ยตกใจหมด
まあまあ、ここが学生ラウンジだからしゃ
ผมไม่อยากรู้นะว่านักเรียนชอบมาที่นี่ด้วย
負けたの？それともちょっとバケツに夢中なだけなの？出た、
นี่หลงทางหรือมาเดินหาไม้ถูพื้นกันเนี่ยฮะ ออกไปซะเดี๋ยวนี้เลย
今。
จ้าจ้าจ้าไม่ให้เอ้า แล้ว คุณครับ ก็อยากออกอยู่ ติดมึงเนี่ยออกได้แล้ว เดี๋ยวแล้วนะไม่
寝てなさすぎて、
เยี่ยมเลย
とうとう幽霊まで見え始めたか。
นอนก็ไม่พอ แถมตอนนี้เราดันมาเห็นผีซะอีก ไฟล์ B12 ใช่ไหม มันอยู่ที่ไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ พื้นแม่งเหมือนน้ำเลย ไฟปึ๊บพับปึ๊บพับ
ごめん。
โทษที
驚かせるつもりはなかったの。
ฉันไม่ตั้งใจทำให้เธอกลัวนะ
あそこに入るつもりなんでしょ？
แต่ว่าเธอจะเข้าไปนั้นจริงๆเหรอ เธอไม่ใช่คนแรกนะ
あなただけじゃないよ。
ที่ผู้อำนวยการส่งให้เข้าไปที่นั่น
校長は前にも補習中の生徒にそのファイルを取りに行かせたの。ほとんどの子は戻ってこなかったの。
เพื่อไปตามหาเอกสารเนี่ย ทุกคนที่ถูกส่งเข้าไปไม่เคยกลับออกมาเลยนั่นไงกูว่าแล้ว
私の妹、
พี่สาวของฉันไอโกะ
愛子も、数週間前に補習を受けたの。
เธอแหกกฎของโรงเรียนเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน
大したことじゃなかったのに、
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
校長があの部屋からファイルを取ってくるように言ったの。
ผอ. ส่งเธอให้เข้าไปเอาเอกสารที่ห้องนั้น
それっきり帰ってこなかったの。
แล้วเธอก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย
みんなは彼女が逃げてって思ってるけど、私は信じてる。
หลายคนคิดว่าเธอวิ่งหนีไป แต่ฉันคิดว่าเธอยังคงอยู่ที่ไหนสักที่
まだあの中にいるって。
ในนั้นนั่นแหละ
もしあの中で妹を見かけたら、
ถ้าเจอพี่สาวของฉันแล้วก็ ช่วยพาเธอกลับมาด้วยนะ
お願い、連れて帰ってきて。
จ้ะ จะพยายามนะ
わかった。
เอาละ
できることは、
จะลองดูว่าทำอะไรได้ไหม
やってみる。
B12 เอาเข้ามาคาซิน เดี๋ยวนี้คือ Act 2กลับได้ไหม เฮ้ยเฮียกลับไม่ได้ เอาแล้วครับผม ไฟ B12 ครับผม เดี๋ยวก็คงเจอเนาะ ไฟสาย เก็บมา ใช้ไฟฉายทำไงวะ โอเคเจอแล้ว มีประตูซ้อนประตูอีกทีเฮ็ดเป็ด โอเคมันมืดได้ใจมากฮะ มาว่ากัน มันควรจะเป็นงาน ง่ายๆอะไรกันวะเนี่ย
なんだよ。
มันใหญ่กว่าที่คิดนะ มันพร้อมจะทำให้เรา แน่ ประตูปิดเอง โอเคผมควรจะดู ช่องทางในการกลับเอาไว้ก็คือเราจะมีไอ้สูงๆอันนั้นเนาะ ทางกลับคือบานนี้ประตูสูงๆซึ่งแม่งล็อก <laughs> เข้าปุ๊บไม่ให้ออกเลย แสด โอเคหวังว่าผมจะไม่หลง ประตูนี้เปิด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่า ของที่เราตามหาอยู่ที่นี่ ไม่มี โอเคผมไล่เช็คฝั่งขวาก่อน เฮ้ย ตกใจหมดเลย โธ่ โอ้ดีก็ตกใจเอ้ยโครงกระดูก เอ๊ะเขาเข้ามาใกล้เรา มากขึ้นหรือเปล่านะ นั่นไง ไม่ดีมั้ง มันมองเราตลอดเลยอ่ะ เนี่ยมันเข้ามาใกล้ด้วยเห็นไหมฮะ เฮ้ยเฮียมึงตามมา มึงตามมาไหมวะ ไม่มีธุระที่อื่นเลยเหรอ เห็นไหมฮะมันเดินตามมา เราแค่มาเอาไฟล์เว้ยเดี๋ยวก็ไปแล้ว เฮียนี่ล็อก ต้องใช้กุญแจแล้วไปเอากุญแจที่ไหนล่ะ เอาปะล่ะ การเฝ้าดูของเธอเนี่ยมันช่างน่าขนลุกนะ โอเค ผมต้องไปหากุญแจที่ หน้านู้นใช่ไหม นี่คือแนวที่เราเข้ามาถูกป่ะ ไอ้เหี้ยมึงเข้ามาใกล้ไปไหมบวกเลยปะล่ะฮะบวกเลยปะล่ะฮะบวกเลย จบเมื่อการบวกไม่ใช่ประเด็นเราก็ต้องตามหากุญแจฮะ ผมลองปิดไฟเดินดู ดูได้ว่าปิดไฟเอ้าเจอกุญแจดงเอิญว่ะ ได้แล้วได้แล้วเก็บมาเลย มันหายไปไหนวะ หรือว่าปิดไฟจะได้ผล เกี่ยวไหม ผมจะไม่เปิดไฟเว้ยเดี๋ยวแม่งเห็นเรา อิสัตแต่มันเห็นเราแล้ว เฮียแล้ว ผมเจอกุญแจครับ ผมเจอกุญแจแล้วครับ ผมก็เจอไอ้เฮียที่ตามมาด้วยครับ เข้าไปเลยเว้ย ปิดได้ โอเค โอ้ ฮะ อ้าว โอ้เดินเหมือนเมาเลยเนี่ย เมาเปล่าเธอ ไปโดนตัวอะไรมา ชีเดินจากขวาไปซ้าย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวคืออะไรตายเหรอ อ๋อจบ act หนึ่งแบบนี้ เฮ้เค แล้วไงมี act สองป่ะ อ้าวนั่นคือ act ที่หนึ่งนะฮะ act ที่สองอ่านกันไอโกะเคลื่อนไหวอยู่ในความเงียบตัวสั่นเทา และอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลจากความเป็นจริงนั่นคืออาณาเขตของ Rokurokubi เสียงกระซิบลอยมาในอากาศราวกับว่ากำแพงสามารถหายใจได้ความทรงจำของเธอพร่าเลือนเหมือนควันในอากาศที่หนาวเย็นดวงตาที่ไม่อาจมองเห็นได้นั้นก็อยู่ที่ตัวเธอและลึกลงไปในใต้ผิวน้ำ Rokurokubi กำลังรอการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวที่ว่าจะเป็นการปลุกมันขึ้นมา มา act สองว่ากัน มาถึงขั้นนี้แล้วถอยไม่ได้แล้ว <laughs> ว่ากันว่ากัน กี่ act ก็ว่ามา ขออย่างเดียวไม่เอา act art <laughs> อ๋อ act สองฮะ The New Vessel เรือลำใหม่ เอาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ประตูเปิด ทางเดิน
何これ、
ที่นี่กัน
どうして私、ここにいるの？
มันอะไรแล้ว ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่อ้าวแล้วขวาร้ายซ้ายดี ขวาไปก่อนแล้วกัน อย่างมากเราก็วนกลับมาตรงนี้ เชี่ยทางแม่งเขาวงกตชัดๆหน้าตาเหมือนกันแต่ทางเดินไม่เหมือนกัน เสียงไม้ลั่นหรือเสียงคนเคาะอะไรยา นี่ประตูเหรอ อ๋อมีประตูบานเล็กตรงนี้ฮะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้โอเคจบ ต้องการกุญแจ ผมต้องเดินคอยดูพื้นไปด้วยนะเนี่ย นี่เรามุ่งขวาอย่างเดียวเลยนะ โอ้ย เยนี่มันมาแล้ว เอ้ยใกล้ไปมึงมาใกล้ไป เฮ้ยเฮียตกใจ โอเคแล้วกลับมาตรงนี้อีกครั้ง ไม้ลั่น อันแน่กูเห็นมึงแล้ว เราใช้แผนเดิมฮะ จากที่ผมลองพยายามหลายครั้งนะคือผมพยายามแบบ หันหลังแล้วก็วิ่งหนีแม่งเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้ ตายไอ้เย็ดเก เราต้องเดินถอยหลังอย่างเงี้ย แล้ว moonwalk ไปเรื่อยๆ เอ้ยอย่ามาเสียวหลังโว้ย ยังไม่เห็นกุญแจเลยเห็นแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเดินตามมาเนี่ย เราหันหลังให้มันไม่ได้ฮะ หันหลังปุ๊บ มันจะแช่แว็บมาเลย ห้องนี้เข้าได้ เอามาโผล่ห้องไหนไม่รู้ปิดประตูก่อนจ้า ไม่ให้แม่งตามมา โอเคสิ่งที่เราต้องการนะตอนนี้เจอแล้วกุญแจ ได้แล้ว ปัญหาเดียวนะปัญหาเดียวเลยกลับไปยังไง เฮ้ เขาดีมีเสียงหัวเราะด้วยสุด อยู่ปะเนี่ยอยู่ ไอ้อย่ามาเร็วนัก เอ้ยมาเร็วเกินไป เห็นใจกันบ้าง นะฮะผมอุตส่าห์ไปได้กุญแจมาแบบงงๆผมว่าผมรู้แล้ว มันน่าจะเป็นเอ้ยอย่าใจเร็วมันน่าจะเป็นมุมนั้น มุมที่มันเห็นเรา มุมที่เราเห็นมัน เราห่างๆกันนิดนึง ห่างๆกันนิดนึงนิดเดียวไม่มากไม่มาก อย่าสนิทกันเกินไปเราเว้นระยะห่างกันเนาะทางสังคม ดูแม่งเดินแม่งสาวปั๊บปั๊บปั๊บมานี่นะนั่นไงสัส บอกแล้วไงว่า เฮ้ย เฮ้ย ปิด อย่าแม่งเข้ามาปิดดิ ปิดดิ ไม่ยอมปิดด้วยมันตามมาได้นะเว้ยนั่นน่ะ ผมถอยหลังเหมือนเดิมเว้ย ที่นี่มันให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นจุดจบ ฉันเกือบจะจมอยู่ในความกลัว แต่ฉันก็ยังไม่ได้หลงทาง โซละ เธอได้ยินฉันไหม ฉันกำลังกลับบ้านละ กูเดินถอยหลังเหมือนเดิมอะ เจอแล้วทางสว่าง ออกได้แล้วใช่ไหม มีกี่แอควะเนี่ย ต่อไป เป็นตาพี่สาวบ้างละ ฮะ อ๋อจบแล้ว ก็โอเคนะ เป็นแบบว่า ภาพกราฟิกก็ไม่ได้ดีมากมายเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ดึงความสยอง สร้างความขนหัวลุกให้กับเราได้นะฮะก็เป็นเกมฟรีที่ น่าจะลองโหลดมาเล่นดูนะฮะลองเล่นดูให้กำลังใจผู้พัฒนาด้วยนะฮะจะได้แบบมี feedback ดีๆผมว่าทุกอย่างโอเคเลยนะโอเคสนุกดีอะไม่เลวเลยเราไปพบกันใหม่ในเกมต่อไปครับสำหรับเกมนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลังก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะตั้งแต่ 40 บาทยาวไปเรื่อยๆนะฮะหรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผม